Quick Review สวัสดีค่ะ วิดีโอวันนี้จะมาแนะนำ AI FOTTO CD 18 Video Tripod ขาตั้งกล้องวิดีโอแบบ 3 ขา ซึ่งตอบโจทย์ในงานถ่ายภาพวิดีโอต่างๆ ด้วยวัสดุที่ผลิตจาก Carbon Fiber เหมาะสำหรับมือใหม่ถึงระดับมืออาชีพ เดี๋ยวเรามาชมสินค้าภายในกล่องกันนะคะ AI FOTTO CD 18 จะมาพร้อมกับกระเป๋าใส่อุปกรณ์ ข้างในจะประกอบด้วยประแจหกเหลี่ยม 3 ขนาด Pan Bar Handle ซึ่งจะเป็นโลหะไม่เหมือนกับขาตั้ง และขาตั้ง AI FOTTO CD 18 ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดของขาตั้งกล้องกันนะคะ ขาตั้ง AI FOTTO CD 18 วัสดุเป็น Carbon Fiber กางออกได้ 3 ส่วนนะคะ ความสูงสูงสุดเมื่อกางอยู่ที่ 184.5 เซนติเมตร ความสูงต่ำสุดอยู่ที่ 89 เซนติเมตร เมื่อพับเก็บจะอยู่ที่ 85 เซนติเมตร ตัวขาตั้งนั้นน้ำหนักอยู่ที่ 3.56 กิโลกรัม ซึ่งสามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่ 6 กิโลกรัม
ขาตั้งกล้องจะมีทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ นี่คือส่วนแรกของขา ในส่วนของที่ 2 วิธีการปลดล็อกของขานั้นหมุนตัวล็อกด้านบนตรงนี้นะคะ ส่วนที่ 3 ของขาปลดล็อกที่น็อตตัวด้านล่างนะคะ และส่วนสุดท้ายของขาตั้งกล้องจะเป็นเท้าของขา วัสดุจะเป็นยางกันลื่น สามารถปรับองศาได้ตามความต้องการของเรานะคะ เรามาดูในส่วนของหัวขาตั้งกันนะคะ บริเวณนี้ซ้ายและขวาคือตัว Pan Bar Locking Lever เพื่อที่จะใส่ตัว Pan Bar Handle สามารถเลือกได้จะใส่ด้านซ้ายหรือด้านขวาตามความถนัดของเราได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้คือปุ่ม Quick Release Plate ไว้ปลดล็อก plate นะคะ ส่วนด้านนี้ตัวนี้คือ QR Plate Safety Button นะคะ ไว้ล็อกตัว plate เวลาเราใส่ plate เข้าไปนะคะ ก็หมุนล็อก plate เข้ากับขาตั้งแบบนี้ค่ะ AI FOTTO CD18 จะมี plate แถมมาให้นะคะ plate ตัวนี้จะมีความพิเศษคือตัว plate จะมีสกรูแถมมาให้2ขนาด ขนาด 1:4 และขนาด 3:8 และปุ่มนี้คือเป็นปุ่ม Safety Pin ไว้ล็อกเข้ากับตัวกล้องนะคะ เมื่อเราไม่ต้องการใช้สกรูตัวไหนนะคะ สามารถปลดล็อกตรงนี้ออกมาและนำสกรูออกมาได้เลยค่ะ ตรงปุ่มนี้นะคะคือตัว Pan Locking Lever ไว้ล็อกเวลาเราจะหมุน pan หัวขาตั้งนะคะ ตรงนี้คือตัว Tilt Locking Knob เวลาเราจะทิวตัวปรับหัวขาตั้งนะคะ ตรงนี้คือสกรูขนาด 3:8 ไว้หมุนล็อกอุปกรณ์ต่างๆ เช่น Small Rig ของกล้องวิดีโอนะคะ และส่วนสุดท้ายคือ 3:8 Bottom Hole นะคะ ตัวนี้ไว้สำหรับปรับองศาของหัวขาตั้งกล้องนะคะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าสามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ